การแข่งขันนะครับศึกฟุตซอลไทยลีก สองพันยี่สิบสาม ครับนัดที่ สิบสาม ของฤดูกาล ที่สนามยิมเนเซียม หก มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับเกมคู่ระหว่างธรรมศาสตร์สแตลเลียนครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของฟุตซอลไทยอาร์มี่
แล้วก็มีน้ำรั่วลงมานะครับทำให้ ล่าช้าไปนิดหนึ่งโนกุเวยาและวิษณุมีมากบางนะครับ ขณะที่ทั้งฝั่งของครับคุณสามารถ คงพัฒน์นะครับ คุณสิทธิ์
ครึ่งแรกครับธรรมศาสตร์เขี่ยลูกเริ่มเล่น และจังหวะนี้ลูกเตะมุมจิรวัฒน์สอนวิเชียรเปิดขึ้นมาฟาบิซิโอไปเบียดแย่งบอลมาได้แล้วบอลมาเข้าทางจิรวัฒน์ยิงเสียบใต้คานเข้าไปครับ ขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับตั้งแต่นาทีแรกเลยครับธรรมศาสตร์สแตลเลียน แฟนๆได้เฮตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับฟาบิซิโอครับไปเบียดแย่งบอลมาจังหวะนี้บอลไหลมาเข้าทางจิรวัฒน์ครับ จับแล้วก็ซัด แสก หน้าของประวุฒิเฮงพุ่มเข้าไป หนึ่งศูนย์ ครับ แล้วถัดมาครับนาทีที่สองกุเวย่าไหลมาวิษณุคืนกลับมากุเวย่ายิงครับติดเซฟจังหวะแรกแล้วเป็นฟาบิซิโอครับตามซ้ำเข้าไป สองนาทีขึ้นนำ สองศูนย์ ครับธรรมศาสตร์สแตลเลียน วิษณุตบกลับมากุเวย่ายิงจังหวะแรกนะครับไปติดเซฟประวุฒิ แล้วก็เป็นฟาบิซิโอครับตามซ้ำเข้าไป ประตูที่สิบของฟาบิซิโอครับในฤดูกาลนี้ แล้วจากจังหวะเสียบอลจังหวะนี้ครับของฟุตซอลไทยอาร์มี่ครับวิษณุไปฉกบอลมาแล้วก็ยิงยัดเสาแรกเข้าไปเลย สามศูนย์ ครับนาทีที่สามนะครับโอ้โหสามนาทีสามประตู วิษณุมีมากบางครับยิงประตูที่สามให้ธรรมศาสตร์สแตลเลียน นำตั้งแต่ช่วงต้นเกมครับเล่นสบายเลยเกมนี้ โอกาสของฟุตซอลไทยอาร์มี่บ้างครับ ปิยวัฒน์เพชรน้อยลุยเข้ามาและยิงครับไปติดขาของพานุรัตน์โอลาน ลุยมาสวยครับแต่ว่าจังหวะยิงครับโดนพานุรัตน์ปิดมุมเอาไว้ จังหวะนี้เสียบอลอีกแล้วนะครับมนัสชัยฉกบอลมาได้แล้วก็เปิดไปเสาสองสุพนัทยิงติดเซฟครับ หัสดีนะครับลงมาเฝ้าเสาแล้วก็เซฟได้ครับจังหวะนี้ นรศักดิ์โพธิครับแย่งบอลมาแล้วจังหวะสุดท้ายครับเป็นพนันชัยทองอวมใหญ่ครับ สกัดบอลเข้าประตูตัวเองครับเป็นประตูที่สี่ของธรรมศาสตร์สแตลเลียนครับนาทีที่สิบสาม สี่ศูนย์ ครับครึ่งแรก และจังหวะนี้ได้หลุดมาครับสิริพัฒน์มีผลทำบอลลั่นแต่ว่ามีโชว์ ตามมาแล้วได้ยิงด้วยนะครับไปติดเซฟของพานุรัตน์ อีกครั้งหนึ่งครับของสิริพัฒน์ลากลุยมายิงหักข้อลูกนี้ครับบอลฉลับออกหลัง ฟรีคิกครับแล้วเป็นสิริพัฒน์ครับยิงไปติดเซฟของพานุรัตน์โอลาน ปิยวัฒน์เพชรน้อยไหลมาให้นะครับยิงจิ้มเร็วแล้วครับ ยังเซฟไว้ได้ครับพานุรัตน์ ตัดกลับมาครึ่งหลังครับจังหวะลุยมานัดดนัยได้ยิงครับก็ยังเซฟได้ครับพานุรัตน์ วันนี้นี่โหโชว์ฟอร์มเยี่ยมเลยครับพานุรัตน์โอลาน กุยย่าบังเอาไว้ให้มาฟาบิซิโอได้จิ้มเร็วเลยครับบอลชนเสา เกือบยิงประตูที่สองของตัวเองครับฟาบิซิโอ จิรวัฒน์สอนวิเชียรยกบอลขึ้นมาฟาบิซิโอลุยไปแล้วก็ปาดไปเสาสองลูกนี้ครับไม่เข้ากรอบ โดนนัดดนัยมาเบียดแย่งเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วจังหวะนี้ครับได้ลุยขึ้นมาสรันยิงก็ชนเสาครับโอ้โห โอกาสใกล้เคียงที่สุดครับสรันยิงสวนตัวพานุรัตน์ไปแล้วนะครับ บอลไปชนเสาครับพลาดโอกาสตีไข่แตก แล้วก็ช่วง นาทีสุดท้ายครับไปทำบอลเสียในกรอบเขตโทษเองครับอนุชิต โดนสาโรจน์ครับ ตัดบอลได้แล้วก็ยิงจ่อๆเข้าไปเป็นห้าประตูต่อศูนย์ครับสาโรจน์โฮกอ่อนนาทีที่สามสิบเก้า แต่ว่าหลังจากนั้นแป๊บเดียวครับ ปิยวัฒน์เพชรน้อยโอ้โหเกี่ยวบอลมาแล้วก็ซัดลูกนี้ครับ ตีไข่แตกไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อห้าครับนาทีสามสิบเก้า ดูครับลุยมาแล้วซัดลูกนี้ เสียบเสาแรกเข้าไป แต่ว่าก็ไล่ไม่ทันนะครับ จบเกมครับก็เป็นธรรมศาสตร์สแตลเลี่ยนครับเอาชนะฟุตซอลไทยอาร์มี่ไปได้ครับห้าประตูต่อหนึ่ง ฟุตซอลไทยอาร์มี่ก็แพ้มาหกเกมติดต่อกันนะครับ หมดเวลาของการถ่ายทอดสดแล้วนะครับวันนี้ผมสวิตเดวันต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับกลับมาพบกันใหม่ในเลกที่สองครับวันนี้สวัสดีครับ